สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องคำตุ้ยเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ใส่เสื้อสวยๆอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้ทำไมน้องแสงยอดไม่มาออกคลิปด้วยนะคะ ก็น้องแสงยอดไปช่วยคุณพ่อคุณแม่หับแตงนะคะ ก็หับแตงมาขายนะคะ ตอนนี้เขาเปิดตลาดหมดแล้วแม่ค้าก็เลยมารับซื้อกันเต็มเลยค่ะ แย่งกันเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็เนื่องจากน้องคำตุ้ยไม่ได้ออกคลิปมา นานมากแล้วนะคะ เกือบเป็นครึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับน้องคำตุ้ยนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยไปช่วยแม่ไม่ได้นะคะ ก็ต้องอยู่บ้านนะคะ ก็เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มที่บันไดนะคะ ก็เนื่องจากไปตัดคลิปที่วัดไปลงคลิปล่าสุดที่ไปอะไรไปที่ไปสวนแตงไทยนะคะ ล่าสุดนะคะ ไปตัดคลิปไปลงคลิปอันนั้นเสร็จนะคะ ก็ลงมาลงมาอย่างดีอย่างสวยงามนะคะ ก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะ ก็มาลื่นล้มนะคะลื่นล้มก็เลยขาพลิกนะคะ ก็เจ็บบาดเจ็บเล็กน้อยขาพลิกก็เดินไม่ได้เป็น สองสาม วันนะคะ ก็ไปหาหมอนวดไปนวดไปทายาอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ตอนนี้ก็คือหายแล้วนะคะ ก็หายแต่ว่ายังไม่ค่อยปกตินะคะ ก็คุณแม่ก็เลยไม่ให้ไปช่วย น้องแสงยอดก็เลยไปช่วยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาออกคลิปนะคะ มาออกคลิปมาขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ ที่ให้กำลังใจเราสองคนพี่น้องมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ก็พี่ๆ เอฟ ซี เขาเม้นมาเยอะมาก หายยังขาเจ็บหายยังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะ ไปไหนมาไหนได้แล้ว แต่ว่ายังคุณแม่ไม่ให้ทำไม่ให้ขึ้นลอยแล้วก็ไม่ให้ทำของหนักๆนะคะ ที่อันหนักไม่ให้ทำนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยพักพื้นอยู่บ้านก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียว <laughs> วันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวนะคะ ก็จะมาก็มาอธิบายถึงเรื่องขาพลิกบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ ก็ขึ้นไปที่วัดตัดคลิปอะไรเสร็จลงคลิปเสร็จนะคะ ก็มาลื่นล้มที่บันไดวัดเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ คนเราก็เหมือนเขาว่าเนาะเออเหมือนที่ในในธรรมอะในธรรมที่เขาแบบจะทำอะไรแบบนี้เขาพูดว่าขอมือยางมือเตียวขอมือไปมือมานะคะก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าจะบาดเจ็บนะคะ ก็อืมก็บาดเจ็บไปแล้วก็ตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่นี้ต่อไปก็จะตั้งใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็เนื่องจากหายไปนานนะคะ ก็ หายไปนานมากเลย <laughs> ก็ทำไมวันนี้ถึงก็มาอธิบายถึงเรื่องบาดเจ็บนะคะ ก็ก็วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปช่วยแม่ช่วยน้องช่วยพ่อก็เลยมาออกคลิปนะคะ มาทำคลิป ขอบคุณพี่ๆที่เป็นห่วงนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็หายดีแล้วค่ะ ก็จะตั้งใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ที่ไหนทำคลิปไม่ดีหรือทำคลิปผิดพลาดไปก็แนะนำมาได้นะคะ ก็จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านที่ให้กำลังใจเราสองคนพี่น้องมาเลยตลอดนะคะ ก็ให้กำลังใจกันแบบนี้ไปตลอดนะคะ ก็คือว่าเนื่องจากวันนี้นะคะจะมา จะมาเล่าเรื่องถึงการเป็นรำวงด้วยนะคะ มีพี่จากกรุงเทพขอมานะคะ ก็อยากให้ทำคลิปนี้สักคลิป คือเล่าประเพณีนะคะ เล่าประเพณี ประเพณีเกี่ยวกับรำวงนะคะ ก็พี่เขาขอมานะคะ เช่นขั้นตอนมีอะไร มีอะไรบ้างนะคะ ใช้นางรำกี่คนนะคะ เช่นเนาะ เช่นขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ก็ขั้นตอนก็ต้องมีหัวหน้าก่อนนะคะ หัวหน้าต้องมีหัวหน้าห้าคนนะคะ ถึงจะต้องมีผู้หญิงสองคน ผู้ชายสามคนนะคะ ต้องมีหัวหน้าก่อนนะคะ รวมทั้งหมดก็ห้าคนนะคะ ใช้นางรำกี่คนนะคะ นางรำต้องใช้สิบคนนะคะ สิบคนก็รวมกันกับหัวหน้ากับหัวหน้าแล้วก็นางรำก็เป็นสิบห้าคนแล้วนะคะ <coughs> ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เพลงอะไรนะคะ ใช้เพลงอะไรก็ใช้เพลงกดเอาหมดเลยนะคะ ก็เอามือเราทำหมดเลยนะคะ ไม่ได้เฉบดนตรีไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ใช้เพลงอะไรอย่างแรก หัวหน้าคนแรกก็ต้องไปกดไปเต็กอะไรนะเขาเรียกว่าออกแกนนะคะ ที่มันเป็นเสียงรำวงติ้งติ้งตองตองนะคะ ก็เป็นรำวงเขาเรียกว่าออกแกนนะคะ ที่มันเหมือนที่เขาเล่นเปียโนอะไรที่เขากดอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ใช้อันนั้นหนึ่งอันอย่างแรกนะคะ อย่างที่สองก็ใช้ใช้กลองนะคะ อย่างที่สามก็ใช้กระดิ่งที่มันตีจ้องแจ้งจ้องแจ้งนะคะ อย่างที่สี่ก็ใช้ใช้ไออะไรนะ ที่มันเป็นเหมือนเขาเล่นลิเกที่เขาต่อยติ้งติ้งต่องๆนะอย่างที่สี่นะคะ อย่างที่ห้าก็ต้องมีไมค์ที่นักที่นางรำร้องเพลงนะคะเขาเรียกไมค์หรือเปล่านะคะ อย่างที่หกก็ต้องใช้ ไอ้ลำโพงนะคะลำโพงอย่างที่เจ็ดก็ต้องใช้ ขยะนะคะเพื่อให้มัน ให้มันดังๆให้คนได้ยินนะคะ ก็ ใช้ตั้งห้าหกอันนะคะถึงจะไปดำได้นะคะใช้เพลงอะไรนะคะก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือตีเองหมดเลยนะคะเพลงนะคะเพลงรำวงนะคะ <coughs> ทำทำไมก่อนรำถึงต้องไหว้ก่อน <coughs> ทำไมก่อนรำเหรอคะ ก่อนรำที่สาวรำวงไปยืนตรงกลางหมุนรอบนั้น ก่อนที่จะรำทำไมต้องไหว้ก่อนเนาะ น่าจะใช่นะคะ ก็ทำไมต้องไหว้ก่อนนะคะเพราะว่าเขามีประเพณีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะก็เช่น <coughs> รำ เออไม่ไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าทำไมต้องไหว้ก่อนนะคะเพราะว่าเขามีประเพณีหัวหน้าหัวหน้าเป็นผู้หญิงก็เออเขาบอกว่าต้องไหว้ก่อนนะคะเออเราก็ต้องต้องไหว้นะคะไหว้ไหว้สามครั้งนะคะ ไหว้สามครั้งก็คือถ้าเขาเป่าอะไรนะเป่านกพิษ ที่นู่นน่าจะเรียก นกพิษที่เขาเป่าพิษพิษนั่นนะคะเป่าสามครั้งเราก็ไหว้สามครั้ง พอ พอเป่าเสร็จแล้วก็เราไหว้เสร็จแล้วก็รำได้เลยค่ะก็รำนะคะ ทำไมต้องมีไฟอยู่ตรงกลางนะคะก็ทำไมต้องมีไฟอยู่ตรงกลางนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีไฟก็ไม่เห็นหน้าสาวรำวงนะคะว่าคนไหนสวยหรือไม่สวยนะคะก็ต้องมีไฟนะคะเพื่อให้ หนุ่มๆบ่าวๆดูนะคะว่าเออคนนี้สวยคนนี้สวยเออคนนี้เออเราจองคนนี้เราจองเราจะไปรำด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องมีไฟอยู่ตรงกลางเพื่อให้เห็นหน้าสาวรำวงชัดๆนะคะ ก็เลยเออ ต้องมีไฟนะคะ รำในงานอะไรบ้างนะคะเออรำในงานอะไรบ้าง ที่จริงรำได้งานในงานอะไรก็ได้นะคะทั่วไปนะคะ แต่ว่า <coughs> เออรำในงานอะไรบ้างก็เช่นรำใน รำรำในงานอะไรบ้างรำในงานที่เขาแบบ เออปีใหม่ไต ขึ้น ปีใหม่ไตแล้วก็ขึ้น พระธาตุเจดีย์อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ มีงานมีปอยอะไรแบบนี้เราก็ไปรำทุกที่นะคะ แต่ว่าไปรำในงานแบบนี้เราไปขาย บัตรนะคะไปขายบัตรเอา เพราะว่าเขาไม่ได้เหมาไปเราไปเองนะคะเราก็ต้องไปขายบัตรบัตรนี่ก็ ไปขายวัดเอานะคะ ไปรำในงานอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไปรำในงาน ขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน งานบวชพระอะไรแบบนี้นี่ เราไม่ไปนะคะ ถ้าเขาไม่มาจ้างนะคะเขาเขาต้องมาจ้างเรานะคะ ถ้าสมมุติเขามาจ้างเราไปนะคะ ก็ถ้ามาจ้างไปก็ประมาณ ถ้าไปท่าขี้เหล็กไปแม่สายอะไรแบบนี้ก็ หนึ่งคืนละ สองหมื่นหรือหมื่นห้าเงินไทยนะคะ บาทนะคะหนึ่งหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นห้าเงินไทยบาทนะคะ ก็ รำตั้งแต่หกโมงไปยันถึงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็ สองหมื่นบาทนะคะ ถ้าเขามาจ้างไปถ้าเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานหรืองาน เออบวชพระนะคะ ก็ เขาจ้างไปเราก็ต้องไป เขาจ้างไปนะคะ ถึงจะได้ไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานทั่วๆไปมีงานมีปอยอะไรแบบนี้เราไปเองนะคะ เราไปขายบัตรเอานะคะ ก็มันจะแตกต่างกันนะคะ ก็ ถ้ามีใครจะมาดำ มาดำร่วมด้วย ต้องทำอย่างไรนะคะ ถ้าสมมุติจะมีคนมารำวงด้วยนะคะ ถ้าสมมุติจะมี มีบ่าวมีแบบเออมีบ่าววาวเนาะจะมารำด้วยนะคะ ถ้าเป็นงานทั่วๆไปก็งานปอยปีใหม่ไต หรืองานขึ้น พระธาตุเจดีย์อะไรแบบนี้นะคะ ก็งานทั่วๆไปที่เขาไม่จ้างไป อันนี้ต้องซื้อบัตรเอาซื้อบัตรพอไอ้บ่าวบ่าวบ่าววัยรุ่นอะไรพวกนั้นเขาซื้อ เออบ่าวบ่าวเขาซื้อบัตรเสร็จนะคะ ก็ซื้อบัตร มันจะมี มันจะมีสี่วัยนะคะหนึ่งเหงหนึ่งเหงจัดนะคะ ก็สี่วัยซื้อใบหนึ่งเหงจัดนั้นเสร็จแล้วก็สี่วัยนะคะไล่สี่วัยดำได้สี่รอบนะคะ พอซื้อเสร็จแล้วก็สาวรำวงก็จะนั่งเรียงเป็นแถวนะคะ นั่งเรียงเป็นแถวไอ้วัยไอ้บ่าวคนนั้นก็จะเรียงไว้ว่าเออชอบคนไหนเนาะชอบสาวรำวงคนไหน พอชอบคนนั้นก็ไปยื่นบัตรให้นะคะ พอยื่นบัตรให้เสร็จก็ไปรำวงได้เลยนะคะ ก็ดำรำวงได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ หรือ งานเออที่เขาจ้างไปอันนั้นนี่คือไม่ต้องซื้อบัตรไม่ต้องอะไร เพราะว่าเขาจ้างไปเขาเหมาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รำพอรำเออรำรำไปถ้ามีคนมารำด้วยเราก็ต้องรำนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าใครเราก็ต้องรำด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ เขามีสิทธิ์เออค่ะ ก็มีสิทธิ์รำได้ ไล่กับทุกคนเลยนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าซื้อบัตรแล้วเออเอาไปยื่นให้คนนั้นก็ต้องรำคนนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเออไปยื่นให้คนนั้นแล้วอยากรำใครก็รำไม่ใช่นะคะ ต้องรำคนนั้นนะคะ เช่น ซื้อบัตรเท่าไหร่อย่างไร บอกไปแล้วซื้อบัตรอย่างไรนะคะ ซื้อบัตรก็ เป็นงานปอยก็ต้อง ซื้อบัตรเหมือนที่น้องคำตุ้ยบอกหนึ่งเหงจัด ซื้อได้สี่ใบ ลำได้ ลำได้สี่รอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่เขาถามมานะคะ ก็ อย่าง ถ้าจะเป็นสาวรำวงได้เขา ถ้าเป็นสาวรำวงถ้าจะเป็นสาวรำวงได้นะเขาก็ต้องมา เราก็ต้องรู้จักเออรู้จักเพื่อนเรารู้จักหัวหน้าเขาถึงจะมาเรียกเราไปรำได้นะคะไม่อย่างนั้นเราก็ไปไม่ได้นะคะแล้วก็สาวก็คือเขาต้องเลือกนะคะเขาต้องคัดนะคะว่าเออคนนี้สวยคนนี้ไม่ค่อยสวยก็ถ้าคนไม่ค่อยสวยก็ไม่ได้ไปถ้าคนสวยก็ได้ไปนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะก็ต้องเป็นเรื่องแบบ รำวงเป็นไหมหรือไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็ไม่ได้ไปนะคะถ้าเป็นก็ไล่ไปนะคะ ก็น้องคำตุ้ยก็ รำวงมาไล่ตั้ง สี่ห้าปีแล้วมั้งคะค่ะตั้งแต่เป็นสาวมาก็เป็นสาวรำวงมาถึงจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ถ้าว่าทุกวันนี้ถ้าบ้านเมืองปกติเขามาจ้างไปก็ไปนะคะก็ไม่มีงานไม่มีอะไรทำก็ เออไปรำวงไปได้เงินมานิดๆหน่อยๆพอกินพอใช้พอจ่ายก็โอเคแล้วนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะถ้า เออก็รำวงเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้นะคะก็ รำวงถามว่า อืมดีไหมก็ดีนะคะดีดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งนะคะก็คือดีว่า เออเราก็ทำแบบ ไปรำกลางคืนเนาะไม่อากาศไม่ร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าแบบอะไรทำไมถึงไม่ดีนะคะไม่ดีก็คือว่าไม่ได้ดับไม่ได้นอนนะคะรำทั้งวันทั้งคืนนะคะก็ถ้าเป็นงานทั่วๆไปก็รำทั้งวันทั้งคืนค่ะเพราะว่าเราขายบัตรใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเขาเหมาไปก็คือรำเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะเขามีช่วงมันนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเป็นสาวรำวงนะคะ ก็ถือว่าดีไหมก็ดีดีกว่า ดีกว่าอาชีพ ดีกว่าอาชีพทำงานเป็นลูกน้องเขาแล้วก็ เออไปทำไร่ทำนาไปทำอะไรแบบนี้มันร้อนนะคะแต่ว่าไปรำวงก็ดีนะคะดีไปอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็ดีคนละอย่างละอย่างเนาะมัน มันไม่เหมือนกันอะ ใช่ค่ะมันก็จะประมาณนี้นะคะก็ ต้องเป็นแบบนี้ต้องรำวงต้องทำอย่างนี้ก็ได้ไปหมดแล้วนะคะ พี่เขาถามมานะคะก็ ทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ตอนนี้ก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะ ก็เล่าได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากรู้อะไรก็เม้นมาได้ เดี๋ยวจะทำตามนะคะ ถ้า ถ้าเน็ตดีนะคะ ตอนนี้คือน้องคำตุ้ยไม่กล้าไปวัดเลย <laughs> กลัวลื่นล้มอีกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เลยถ้าใคร ถ้าน้องคำตุ้ยมีเน็ตแรงๆหรือไปเออไปในเมืองไปที่ไหนก็ จะมาทำคลิปให้นะคะ เนื่องจากไม่กล้าไปวัด <laughs> กลัวลื่นล้มนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ก็ลื่นล้มอีกนะคะ ก็ ให้น้องแสงยอดน้องคำตุ้ยบาดเจ็บใช่ไหมน้องคำตุ้ยเกิดอุบัติเหตุขึ้น เล็กน้อยขาพลิกก็ให้น้องแสงยอดไปถ่ายคลิป น้องแสงยอดก็ไม่กล้าไปนะคะ รอน้องคำตุ้ยคนเดียวนะคะ น้องแสงยอดเป็นคนขี้อาย แบบ อายกว่าน้องคำตุ้ยอีกนะคะ แบบไม่กล้าทำไม่กล้าพูดนะคะเออน้องแสงยอดเป็นคนไม่พูดด้วยเงียบๆด้วยนะคะ ก็เลยไม่กล้าทำอะไรเลยค่ะ แบบให้ไปถ่ายก็ไม่ไปถ่ายให้พูดก็ไม่พูดนะคะ เออก็เลยก็เลยรอให้น้องคำตุ้ยหายแล้วนะคะ ตอนนี้น้องคำตุ้ยก็หายแล้วนะคะ ก็เลยจะมา ตั้งแต่นี้ต่อไปก็จะจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ก็เนื่องจากจะไม่ลงทุกวันนะคะ เพราะว่า เออเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เชียงตุงก็ต้องเข้าใจหน่อยนะคะ เชียงตุงอินเทอร์เน็ตนี้คือแบบโคตรโคตรเปลืองเลยนะคะแบบ ห้าเหงจัดนี่เล่นได้ประมาณสองวันเองนะคะห้าเหงจัดก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เล่นได้ประมาณสองวันเองนะคะ คือ ตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตเปลืองมากเลยนะคะ ที่เชียงตุงคือเอาไม่อยู่เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ รอดูคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ